หน่อไม้ส้มเราก็ล้างหลายๆน้ำมันจ้ะล้างได้สองสามน้ำล้างเอาน้ำ เค็มออกนะจ๊ะเนาะ เอามาปั่น น่าจะเนาะค่ะข้าวสิใส่กัน เป็นหัวจิ้งไข่นะคะเนาะตะไคร่นี่แหละจ้ะกับข่าเนาะจ้ะเนาะ เอาลงหม้อก่อนนะคะเนาะหม้อก็เดือดแล้วจ้ะ หม้อก็เดือดแล้วจ้าเราก็เอา ตะไคร้กับข่าลงนะคะ ตะไคร้กับข่าแล้วก็ตามด้วยหน่อไม้ส้มเนาะจ้ะเนาะ ลงก่อนนะจ๊ะ หน่อไม้ส้มเราก็เทลงเลยนะคะเนาะ บาดนี้เราก็สิมาตำพริกจ้ะพี่น้อง มาตำพริกกับข้าวเบือนะจ๊ะ ต้องใส่ข้าวเบือนำด้วยจ้ะพี่น้องมันจั่งหอม ใส่ข้าวเบือหน่อยหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ จั่งค่อยหอมค่ะแกงปลา แล้วก็ใส่เกลือลงไปหน่อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เราก็จะมาตำพริกจ้า แล้วก็เราก็สิมาปรุง ไปลงในข้าวเบือเลยเนาะจ้ะเนาะ ในพริกเนาะค่ะ ปรุงน้ำปลาร้าค่ะ ใส่น้ำปลาร้า2 ช้อนเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ใส่ ชูรสลงไปค่ะ ช้อนใหญ่ค่ะ ที่นี่ก็น้ำก็เดือดแล้วเนาะจ้ะเนาะ ก็สิมาเอา น้ำข้าวเบือลงนะคะ นี่จ้าเทลงไป เราจะคนข้าวเบือบ่ให้มันติดหม้อเนาะจ้ะเนาะ เอาพริกให้มันเข้ากัน แล้วเราค่อยเอาปลาลงทีหลังเนาะจ้ะเนาะให้น้ำเดือดดีค่อยเอาปลาลงทีหลัง แล้วเราจะได้บ่ต้องคนเนาะค่ะเนาะ ถ้าคนปลาเมื่อเอาปลาลงแล้วถ้าคนมันสิทำให้คาวเด้อจ้ะพี่น้อง ดังฟืนเด้อค่ะ ค่อยทันใจจ้ะ แล้วนี่ก็น้ำก็เดือดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเนาะ ก็จะมาเอาปลาลงจ้ะพี่น้อง เสร็จแล้วจ้า แล้วพักปิดไว้เนาะจ้ะเนาะสักพักเนาะ นั่นอีกการหลังจากที่รอให้ปลาสุกเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็เตรียมล้างผักพวกนี้แล้วจ้ะ แล้วก็มีต้นหอมใบอีตูลาวเนาะจ้ะเนาะจ้ะ ก็มีผักขะแยงอ่อนเนาะค่ะเนาะ ขะแยงอ่อนขะแยงหน้าเนาะจ้ะเนาะ ใส่ลงไป รอให้ปลาสุกสักพักหนึ่งก็จะพี่น้อง แล้วก็มาใส่พวกนี้ แก่ข้าวนะจ๊ะเนาะ มันนี่ก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง เราก็สิมาเอาผักลงเนาะจ้ะเนาะ สุกแล้วจ้า ก็มาเอาต้นหอมเนาะค่ะเนาะลง แล้วผักขะแยงเนาะจ้ะเนาะ กลิ่นหอมหุ้ยเลยจ้ะพี่น้อง จ้า บ่ได้คนเนาะค่ะเนาะ ก็มา กึดไว้สักพักหนึ่งค่ะ แล้วก็จะมาปรุงเนาะ สุกแล้วจ้ะพี่น้อง ปาดอายทวนๆเลยนะจ๊ะเนาะ แกงปลาใส่หน่อไม้ส้มจ้า เวลาตักขึ้นแล้วเนาะค่ะเนาะ หอมกินผักกระแยงกับใบผักอีตูลาวจ้ะพี่น้อง จ้า แกงปลาใส่หน่อไม้ส้มจ้า นี่จ้า แกงปลาใส่หน่อไม้ส้มค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆ ค่ะ มาเด้อจ้า แล้วก็มีต้มปลาของคนน้อยนำเนาะค่ะเนาะ ต้มปลาแต่เมื่อวานเนี่ยเนาะค่ะเนาะ มาอุ่นจ้า มากินข้าวนำกันเด้อจ้า พี่น้อง แกงปลาค่อใหญ่ใส่หน่อไม้ส้มจ้า ฝนก็ตกพอดีเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้น้องหนุงหนิงพาเลาะแหน่เด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ พอดีเลยแกงปลาใส่หน่อไม้ส้มแล้วก็มาพร้อมกับสายฝนจ้ะพี่น้อง ฝนกำลังโปรยปรายจ้ะพี่น้อง มืดมาแล้วค่ะ นี่จ้ะ ต้นมะพริกเฮาเนาะค่ะเนาะ นั่นก็ผักขะแยงนาเอามาปลูกไว้จ้ะพี่น้อง ซึมๆ เนาะค่ะเนาะ